ตำนานหนังไตรภาคโคตรสยองขวัญ กับการทดลองนำมนุษย์มาต่อตัวกัน ที่ชวนน่าขยะแขยง ชีวิตนี้ขอดูครั้งเดียวพอ กับเรื่องนี้ครับ The Human Centipede หรือจับคนมาทำตะขาบครับอยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้ครับเป็นผลงานการกำกับครับของคุณทอมซิกนั่นครับผมมีสามภาคภาคแรกนี่แค่สามคนเนาะแต่ตำนานสุดภาคสองนี่เป็นสิบภาคนี้สยองสุดครับและภาคสามครับมากันเป็นกลุ่มนักโทษใหญ่เลยครับเป็นร้อยคนเนี่ยเป็นฉบับตะขาบที่สมบูรณ์ที่สุดแต่เละสุดครับในสามภาคนี้ครับผม โดยหนังเรื่องนี้ครับมีแรงบันดาลใจนะในช่วงวัยเด็กของคุณทอมซิกเขาเนี่ยเขาคุยกับเพื่อนครับว่าเฮ้ยจะหาวิธีการลงโทษยังไงเนี่ยไอ้พวกที่ชอบแบบว่าทารุณกรรมเด็กทารุณกรรมสัตว์อย่างนี้ก็เลยเสนอไอเดียว่าเฮ้ยจับคนพวกนี้มาต่อตัวกันให้เหมือนตะขาบเลยไหมมันจะได้แบบดูทารุณกรรมดีเป็นการแก้แค้นไปในตัวก็เลยเป็นจุดประกายเล็กๆในการทำหนังแบบนี้ขึ้นมาจนเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ และอยากจะบอกว่าในหนังเนี่ยเขามีวิธีการทำด้วยนะภาคแรกบอกไว้ด้วยนะอ่าเอาประมาณนี้กันอาจจะขนลุกนิดนึงช่วงนี้นะครับผมก็คือการนำคนทั้งสามคนเนี่ยที่มีเนื้อเยื่อคล้ายคลึงกันนะครับอันนี้ต้องตรงกันก่อนเนาะนั้นมันจะต่อกันไม่ได้อันนี้เป็นความคิดของหมอโรคจิตนะเนาะจากนั้นครับก็ทำการตัดนะครับช่วงลูกสะบ้าหัวเขาออกทั้งสองข้างกันที่มันจะแบบว่าลุกวิ่งหนีนะเออตัดออกก่อนเลยจากนั้นครับทำการนะครับเอาคนหลังมันจะมีคนหลังนะคนที่สองคนที่สามทำการตัดนะครับส่วนฟันหน้านะครับบนล่างออกหกซี่หน้าออกเอ่อเพื่อจะทำการใช้ปากตรงนี้ต่อกับรูทเวลนะครับของคนข้างหน้านั่นเองครับผมแล้วก็ทำการต่อสายนะครับสายอาหารกับอาหารเนี่ยเชื่อมต่อกันนะครับไปหาคนข้างหลังนั่นเองอืมเป็นอะไรที่ขนลุกมากๆเลยทีเดียวถามว่าความเป็นจริงมันทำได้ไหม <laughs> มันทำไม่ได้อยู่แล้วครับผมและทำไปก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรตุยแน่นอนไม่เกินหนึ่งชั่วโมงไม่น่ารอดครับผมอยากจะบอกว่าเป็นหนังในตำนานที่ เอาเป็นว่าดูครั้งเดียวก็พอหรือว่าทางที่ดีอย่าหาดูดีกว่าครับ